กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้กระผมช่องแชร์ข่าวเด็ดหวยดังบายทอง ก็มีข่าวสารดีๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มาให้ได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมเจ้าของช่องด้วยนะครับ มาติดตามรับชมรับฟังข่าวกันเลยครับ สสช เสนอรัฐเยียวยา เกษตรกรครัวเรือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือน นายทศพร สิริสัมพันธ์ เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช เปิดเผย ภายหลังการประชุมคณะที่ปรึกษาด้านธุรกิจเอกชน ในศูนย์บริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า หรือสบค ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า จะนำข้อเสนอของที่ประชุม เสนอให้คณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณา ด้านนายประภัส ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ กล่าวว่า ได้เสนอการช่วยเหลือและเยียวยาเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบทั้งในระยะสั้นและระยะยาว โดยระยะสั้นเสนอให้รัฐบาลแจกเงินเกษตรกรครัวเรือนละ ห้าพัน บาท นาน สาม เดือน รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยมีเกษตรกรที่จะได้รับความช่วยเหลือ เก้า ล้านครัวเรือน รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท คาดรัฐบาลจะใช้งบจากพระราชกำหนดพรก.เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท และเสนอให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส พักหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยให้เกษตรกรนานหนึ่งปี ส่วนระยะยาวเสนอให้จัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร วงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาท เพื่อปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้เกษตรกร รายละไม่เกิน หนึ่งล้านบาท ครับนี่ก็เป็นข่าวดีๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ที่ทางเจ้าของช่องนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันครับ และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอกราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ